นี่นะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นต้นข่าอ่อนๆนะครับ ที่เราปลูกไว้ทั้งต้นเลยนะครับแต่ต้นมันแก่แล้วก็เหี่ยวตายไปนะครับ หน่อมันก็เลยแตกใบ ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามีฝนตกลงมานะครับก็จะ งอกสวยๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เราใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปครับเนี่ย นี่ แก้วมังกรก็หลาย ประมาณ สองสาม ปีแล้วครับนี่ยังไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย ตายไปหลายต้นแล้วครับ อันนี้ก็หลงเหลือ นะครับ จะเป็นต้นน้อยหนานะครับ อันนี้ก็ประมาณปีสองปีแล้วนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปนะครับถึงได้แตกกิ่งก้านนะครับเนี่ย เริ่มเริ่มออกแตกกิ่งนะครับแตกยอดแล้วก็ออกดอกเป็นพุ่มน้อยๆนะครับเนี่ย คอยดูฟ้าฝนนะครับว่ามันจะตกหรือเปล่านะครับวันนี้ นี่ดอกพุ่มๆครับ พุ่มๆหอมๆสวยๆนะครับเนี่ย มีอยู่บ้างครับ ตรงนี้เราแอบปลูก ฟักทองญี่ปุ่นนะครับเนี่ย โอ้ปลูก ตอนงอกขึ้นมาเยอะมากนะครับตรงนี้พอดีตายหมดนะครับแดดมันแรงนะครับ ก็เลยเอาโอ่งคลุมไว้นะครับโอ่งแตก นี่นะครับ ขาดน้ำ ขาดน้ำตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น น้อยนาเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยน้อยนาหนังนะครับเนี่ยกำลังแตก แตกดอกครับเนี่ยดอก ดอกก็สวยนะครับเนี่ยหอมๆเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น คอกวัวนะครับฟางแห้งนะครับเดี๋ยวไปดู ไปดูต้นมันสำปะหลังนะครับที่เราได้ปลูกไว้ฝั่งนี้กันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินไปชมพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยนะครับจะเป็นมันสำปะหลังของเรานะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ ก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะได้ ถอนแล้วนะครับเนี่ย ฝนไม่มาแล้วครับช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับเนี่ย ยี่สิบเมษายน หกเจ็ดนะครับเนี่ย ยังรอฝนอยู่นะครับช่วงนี้ถ้าฝนมาก็คงจะ ดีขึ้นนะครับเนี่ย วันนี้จะพาไปดูการหว่านแหจับปลาด้วยนะครับ ฝั่งด้านทางโน้นนะครับทางโน้น เดี๋ยวจะพาไปชมด้วยกันนะครับแล้วก็จะเก็บ จะคงตะไคร้นะครับ ไปทำกับพงกับข้าวด้วยนะครับ นู่นนะครับอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับต้นตาลนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยตอนแรกก็ต่ำกว่า ต่ำกว่าเรานะครับนี่สูงท่วมหัวเลยหัวไปแล้วนะครับเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็น กอต้นข่านะครับมีต้นตะไคร้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะขุด ไปต้มนะครับไปต้มปลาด้วยนะครับเดี๋ยวรอหว่านปลาก่อนนะครับ จะเป็นกอข่านะครับ อันนี้เป็นใบที่มัน มันแก่นะครับก็เหี่ยวแห้งลงไปนะครับนี่จะเป็นใบที่แตกใหม่นะครับก็เป็นพืชที่ทน ร้อนเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม จะเป็นดอกครับเป็นเป็นดอก ตะไคร้ก็ทนเหมือนกันนะครับตะไคร้เนี่ย แต่หัว หัวตรงนี้มันก็ยัง ยังมา เอาไปทำกับข้าวได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บไปทำกับข้าวกันนะครับ แล้วก็จะไปเอาปลาฝั่งนู้นด้วยนะครับ ที่สระนะครับตอนนี้ ถ้าฝนมานะปลาจะออกหมดนะครับเราต้องเอามาทำกับข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสระแล้วนะครับ
แล้วนะ
นี่เลยนะครับ
อุ้ยอุ้ย ออกหรือเปล่าไม่รู้ถ้าตัวเล็ก
นี่นะครับกำลังหว่านลงไปหนึ่งแหนะครับ
ปาเก็บไว้ให้หน่อยนะ
โอ้ เจอแต่หัวปลาดุก
ไหน มีตีน ทางนี้อาจารย์เหยียบได้แล้ว
เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำดีกว่า
ไหน ไหน ไหน
โอ้ตอนนี้กำลังหว่านแหกันอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูปลาที่หว่านกันได้นะครับ
อาจารย์สบายจังเลยอ่ะอยู่ตรงนั้น
แต่ว่ามันจับไม่ได้
นี่ ฝั่งนี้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 เดินไปดูกัน มีแต่ปลาช่อนนะครับเนี่ยเป็นแห มันห่างนะครับ นี่นะครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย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  ใส่ถังใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปหว่านต่ออีกสักหน่อยนะครับ
ช่วยฉันหน่อย ฉันฉันลอยน้ำ ฉันลอยน้ำ ฉันช่วย ฉันลอยน้
เติ้งให้มันข้ามเดี๋ยวพี่ซิดใจเย็นๆให้เติ้งข้ามไอ้หน้าผานี้ก่อนมันจะขาด
เร็วเร็วตัวใหญ่ด้วยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วล็อกเลยหมุนหมุนเลย
ปลาเมามันกัดเด้อ
ล็อกล็อกหมุนหมุนเลยห้ามพลาดห้ามพลาด
เออไอ้บิ๊ก
ใหญ่มากสุ อ๋อใหญ่ super big อ่ะ super big เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 กำลังปล้ำสู้เร็ว
เดี๋ยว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 
เอาเอานู่นนู่นถอดถอดถอดโอ้ย
ไอ้ไอ้บิ๊กเตอร์เอามานี่
เดี๋ยวอ่ะค่อยๆล็อกให้ตายเลยล็อกให้อยู่เลย
อะไรเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะยัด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 เข้าไป โอ้โอ้โดดโดดโดด
โอ้ย
เอานู่นโอ้โหปิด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 คลุม เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวเขาเอาจน
อุ้ยตัวเองหนักอ่ะ
เอาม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 า อย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยเด้ออย่าพึ่งปล่อยเด้อ อย่าพึ่งปล่อยอย่าพึ่งปล่อย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อย่างนี้เลยคลุมคลุมมันขึ้นมาก่อน
โอ้ยายไรอย่าไปผลักคนอื่นเขาจมเด้ออุ้ย อุ้ยเมื่อกี้พี่จับเมื่อกี้พี่เจอเอเอจับ
เอาก็อยากได้แต่ลึกไม่ใช่ดิ
ได้ปลาดิ
โอ้มีไข่ด้วย เป็นกะละมังเลย
มีกี่คนโต้งไหมโต้งอยู่
นี่ไง ต้มชุดหนึ่งแบบสุดๆหม้อใหญ่ได้เนี่ยเบอร์อะไรเนี่ย
โมใหญ่มาก
เบอร์อะไร
ไม่รู้ ใหญ่จริง
หม้อใหญ่เท่าฝ่ามือ อ่าไม่เป็นไร อาตักไป แต่งทำต้มชุดใหญ่ โอ้ กำลังจัดแจงแล้วครับเนี่ย ใส่ขมิ้นด้วยไหมนี่ ว้าวใส่ขมิ้นด้วย รสดั้งเดิม ไปดูฝั่งโน้นดิ นี่นี่ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน